สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแวะเที่ยวที่สกายวอล์คเชียงคานนะครับ ไปลุยกันเลย มาถึงจุดที่กองอำนวยการนะครับ เราไปซื้อตั๋วนะครับ คนละ หกสิบ บาทเสร็จแล้วก็มารับรองเท้านะครับผม หลังจากนั้นเราก็ นั่งรถสองแถวขึ้นไปนะครับ ลุยเลย นั่งรถสองแถวขึ้นมานะครับ ประมาณ ห้า นาทีก็จะมาถึงแล้วครับบนนี้ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับผม ทางเข้าก็จะเป็นซุ้มสามเหลี่ยมนะครับผมที่ทำจากไม้ไผ่นะครับผม สวยมากเลย เดินทาง กันต่อครับผม พระใหญ่นะครับ
เอาสิเอาสิ
ทางเข้าก็จะมี ต้นหมากเบงนะครับผมขอพรพระใหญ่นะครับ
มีเงิน
ก็จะได้ต้นหมากเบงนะครับ คนละสองอันนะครับ ไหนสิ นี่นะครับ นี้เราก็ขึ้นมา จะเห็นด้านหลังของพระใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระขอพรกันก่อนเลยนะครับผม ขอให้สมปรารถนาทุกท่านทุกท่านนะครับ นี่ก็จะเป็นรองเท้านะครับ ใส่ทับกับนี่เลย ไป เดี๋ยวจะเข้าไปนะครับ
อืมทำไมไม่บอกฉัน
เราไม่ต้องมองลงข้างล่างมองข้างหน้านู่น ตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำนะครับผมข้างล่าง
ไม่ต้องพาฉันไปไกลนะฉันเดินไปไม่ได้ฉันจะทำ
เออ เออมองมาข้างหน้าไม่ต้องมองมาข้างล่าง
คือฉันไปไปได้ไหมลูก อืมมันไม่ไปฉันไม่ไป
นี่นะครับ
ดูเด็กน้อยมันจะไป
อืม
ก็ฉันไม่กลัวความสูง
ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ส่วนตรงนี้จะขึ้นเป็นน่าจะเป็น แม่น้ำท่าลี่หรือเปล่าครับ กั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับ
เออฉันไม่ไปแล้ว ไปได้แค่นี้แหละ
นะครับ
น่ากลัวตรงกระจกยิ่งน่ากลัว เธอไปคนเดียวได้ไหม
ไม่ต้องมองตรงกระจกไง
ก็ไม่มองกลัว ไม่ไปแล้ว
นี่ครับมีคนกลัวแล้วครับหนึ่งครับ ขอถอนตัวแล้ว <laughs> เดินกลับแล้วครับ มาได้แค่ครึ่งทางนะครับ คนกลัวความสูงนะครับไปรอตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูก่อนนะครับ ถ้าใครเป็นคนกลัวความสูงก็จะ เสียวๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้แม่น้ำโขงก็จะเป็นสีขุ่นๆอย่างนี้นะครับหน้าน้ำหลาก วันนี้อากาศดีครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่มีแดดนะครับผม
เดินแค่นี้ก็จะไม่ไหว
ให้ฟรียังไม่เอาเลย
แม่เขาถมทรายมาทำอะไรก่อสร้างบ้าน
สองกล้องเหรอ ออกมาแล้ว ฝั่งนี้ก็จะมี จุดอ่า กล้องนะครับผม
แล้วเหรียญสิบก็หยอดไปหมด
เป็นกล้อง หยอดเหรียญนะครับผม ต้องหยอด เหรียญสิบเท่านั้นนะครับ นี่ จากที่เราเข้าไปในสกายวอล์คเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็จะกลับกันแล้ว นี่ครับสองแถวมารอแล้วตรงนี้